สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน เข้าช่วงหน้าแล้งนะครับ ลองมาชมครับว่าเขา จะมีอาการเป็นอย่างไรครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ทุเรียนต้นนี้ อายุก็เกือบปีแล้วนะครับ มาดูดิครับ ลักษณะของใบครับ นี่ครับ ใบก็เริ่มเหี่ยวแห้ง อ่า ปลดแล้วนะครับปลดใบทิ้งเลยนะครับเมื่อจับปลดใบทิ้ง ดูที่โคนต้นครับ ที่โคนต้นใบก็เริ่มร่วงนะครับ ใบร่วงหล่น นี่ครับ ยอดก็เริ่มเหี่ยว นี่ครับเริ่มเหี่ยวแห้ง ครับ ใบก็หมดเหลือแต่ยอดครับ หาทุเรียนต้นนี้ ไม่ได้เป็น โรคนะครับไม่ได้เป็นโรค ดูใบสิครับ เริ่มเหี่ยว หู้นะครับใบก็หู้เหี่ยว ไม่ได้ขาดปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ติดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราใดๆนะครับ โน่นครับ ยอดลำต้น ดูสมบูรณ์นะครับสีสันดูสมบูรณ์ แต่ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้ติดเชื้อ หรือว่ารากเน่านะครับ สาเหตุที่ ใบเริ่ม ร่วงหล่นแบบนี้นะครับใบเริ่มร่วงหล่น ก็ สาเหตุมาจาก การขาดน้ำนะครับการขาดน้ำภัยแล้ง นี่ครับ การขาดน้ำ ภัยแล้งสำคัญมากครับ เมื่อขาดน้ำ ทุเรียนก็จะ ปลดใบทิ้งนะครับ เขาจะปลดใบทิ้งใบร่วง เหตุผลที่เขาปลดใบทิ้งก็เพราะว่า เขาต้องการน้ำ เอาไว้สำหรับ เลี้ยงลำต้นนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ เขาก็เลยต้อง จำเป็นต้องสลัดใบทิ้งไปนะครับ จำเป็นต้องสลัดใบทิ้งไป เพราะว่าถ้าหาก เขายังคงใบไว้ จนเต็มต้นนะครับ ระบบการ สังเคราะห์แสง ของทุเรียนก็จะดำเนินต่อไป น้ำก็จะ ระบายออก จึงทำให้ทุเรียน ต้องยืนต้นตายนะครับ ก็เลย ต้องปลดใบทิ้งไปนะครับ ก็เลยต้องปลดใบทิ้งไป นี่เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ทุเรียนต้นนี้ งดงามมากนะครับแต่ก่อนงดงามมาก ดูแม้แต่ลำต้นดูผิวดิครับ สีสันก็สมบูรณ์นะครับงดงามมากแต่เข้าช่วงไฟแล้ง น้ำก็ขาดนะครับน้ำก็ขาด จึงทำให้ ยอด ของเขาไม่เดินใบของเขาร่วงเหี่ยวแห้งนะครับ นี่ไม่ได้เป็นโรคใดๆนะครับแต่ ที่เป็นแบบนี้ มาจาก ภัยของการขาดน้ำนะครับภัยแล้งนะครับ อากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนมาก จึงทำให้ระบบการ สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นไปอย่างรุนแรงเลยต้อง ทำการปลดใบทิ้งเพื่อรักษาลำต้นเอาไว้ ใบของเขาเลย ต้องร่วงหล่นนะครับนี่ครับต้องร่วงหล่นลงไป เป็นธรรมชาติของ ต้นไม้นะครับ เมื่อคราวหน้าแล้งก็ต้อง ผลัดใบ เพื่อ แตกใบอ่อนใหม่ในช่วง หน้าฝนนะครับ แต่ทุเรียนต้นนี้ ก็เช่นเดียวกันครับเขาต้องปลดใบทิ้งเพราะว่าภัยแล้งเข้ามาเยือนนะครับ ดูดิครับ ก็คงคิดว่าถ้าหาก ช่วงฤดูแล้งภัยแล้งผ่านพ้นไปฝนหาหาใหม่มานะครับรอน้ำฝนหาใหม่มา เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่แต่ถ้าฝนตกช้านะครับ ก็คิดว่า ทุเรียนต้นนี้ก็ต้อง เหี่ยวแห้งไปอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนๆลุงบุญพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน ซึ่งเข้าช่วงฤดูแล้งนะครับ อากาศก็ร้อนจัด เขาขาดน้ำจึงทำให้ใบร่วงนะครับไม่ได้ติดเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคใดๆนะครับ ทุเรียนต้นนี้แต่ก่อนนะครับแต่ก่อน งดงามมากนะครับแต่ก่อนงดงามมาก ก็เข้าช่วงอากาศร้อนจัดก็ต้อง ทน ไปตามสภาพนะครับยอมรับไปตามสภาพนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นคลิปสั้นๆมา ชวนเพื่อนๆมาชมทุเรียนซึ่งขาดน้ำอาการเป็นแบบนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ ก็ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆจงโชคดี มีแต่ความสุขกันนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ